เลขนี้ต้องมา คอหวย จ้องตาไม่กระพริบเลขทะเบียนรถ แห่ไอ้ไข่ไปยังวัดดังเมืองกำแพงเพชร สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่ากระแสไอ้ไข่นี่แรงมากนะคะ โด่งดังไปทั่วประเทศเลยนะคะ ทุกวัดนี่ต้องมีรูปปั้นไอ้ไข่นะคะ ถึงจะมีคนไปทำบุญเยอะแยะมากมายนะคะ ล่าสุดนะคะนี่เลยนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ได้มีการแห่ไอ้ไข่นะคะ กับกุมารแก้วปิ่นเพชร ซึ่งเป็นกุมารประจำจังหวัดที่โด่งดังในเรื่องโชคลาภไม่แพ้ไอ้ไข่นะคะ โดยขบวนดังกล่าวนะคะ เริ่มแห่ไปตามตลาดสดต่างๆในเขตตัวเมืองกำแพงเพชรนะคะ แต่ละตลาดที่รถแห่ผ่านไปจอดนะคะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงประชาชน ต่างมากราบไหว้ขอโชคขอลาภแน่นตลอดทางเลยนะคะ เนื่องจากกระแสของไอ้ไข่นี่ให้โชคให้ลาภคนที่ไปขอโชคขอลาภกันจำนวนมากนะคะ เลยโด่งดังเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะ ซึ่งในขบวนรถแห่นะคะ มีผ้ายันของไอ้ไข่มาให้ประชาชนที่ศรัทธาไอ้ไข่ได้บูชาด้วยนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะคะสำหรับไอ้ไข่องค์นี้นะคะ เป็นองค์แรกที่มาประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โดยจะนำไปประดิษฐานไว้ที่วัดเชตวนาราม หรือวัดน้ำดิบนะคะ บ้านน้ำดิบ ตำบลหนองปริง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ นี่เลยนะคะ ชมบรรยากาศเลยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ที่สร้างความฮือฮาไม่แพ้ไอ้ไข่นะคะ แล้วก็กุมารแก้วปิ่นเพชรนั่นก็คือทะเบียนรถแห่นั่นเองนะคะ ซึ่งได้รับความสนอกสนใจอย่างมากจากประชาชนนะคะ ขอโชคขอลาภไอ้ไข่แล้วก็กุมารแก้วปิ่นเพชรแล้วก็นี่เลยค่ะ จองที่ทะเบียนรถเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทะเบียนก็คือบอใบไม้บอใบไม้เก้าหนึ่งห้าสามกำแพงเพชรนะคะ ซึ่งหลายๆคนเชื่อว่าทะเบียนนี้จะนำโชคลาภมาให้นะคะ หลังจากขอโชคขอลาภไอ้ไข่แล้วก็กุมารแก้วปิ่นเพชรนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านไม่อยากไปถึงอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ หรือวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะ เพื่อไปไหว้ไอ้ไข่ก็ไปที่นี่ได้นะคะ วัดน้ำดิบนะคะ หรือวัดเชตวนารามนะคะ บ้านน้ำดิบ ตำบลหนองปริง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภไอ้ไข่หรือตาไข่ แล้วก็กุมารแก้วปิ่นเพชรได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านเฮงในสิ่งที่ขอนะคะ สวัสดีค่ะ